สามพัน ยังได้อยู่นะฮะรอบนี้คูณคูณหกมา ยังได้อยู่นะฮะมาขอคูณเก้า ยังได้อยู่นะฮะคูณสิบห้า โอ้โหอย่างนี้สวยงาม หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โหนะฮะมารัวๆไปเลยนะครับรอบนี้
โชตอคำเตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะเผน
ก็สวัสดีนะฮะเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับก็กลับมาพบกันอีกรอบหนึ่งนะฮะในคลิปนี้เราก็มาอยู่กันที่โจรสลัดกันดีกว่านะครับอ่าในรอบนี้นะฮะผมจะขอจัดไปเป็นรูปแบบตัวเทอร์โบเลยแล้วกันนะฮะก็จะ bet ไปประมาณสองร้อยเลยแล้วกันนะฮะมาดูกันเลยดีกว่านะฮะรอบนี้ผมจะสามารถที่จะบวกได้ไหมนะครับอ่ามาลุ้นกันเลยดีกว่านะครับ อ่าตอนนี้ก็เพิ่งจะเริ่มต้นเกมนะฮะก็บวกมาทั้งหมดหนึ่งร้อยสี่สิบนะอ่าจัดไป นั่นแหละสวยผมไปแบบด่วนๆเลยแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่ามันจะพอที่จะได้ตัว scatter หรือเปล่านะฮะสำหรับในรอบนี้นะ ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่ค่อนข้างที่จะแจกดีเลยนะครับสำหรับในเกมนี้นะฮะก็เลยลองกลับมาอีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน โอ้โหตัว วาย นั่นแหละสวยตัวนี้จัดไปห้าสิบบาทคูณสองไม่ได้นะฮะรอบนี้ นั่นแหละสวยตัวนี้ อ่ายังได้อยู่นะไปคูณสาม โอ้โหไม่ได้นะฮะได้มาหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับ โอ้โหตัวโจรสลัดนะตัวเมื่อกี้ไม่ได้เฉย อือหือนะฮะ เวลาเจอตัวสวยๆมันไม่ค่อยอยากจะออกนะฮะเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะสำหรับในรอบนี้นะครับนั่นแหละสวยตัวนี้ จัดไป เดี๋ยวมาลุ้น scatter กันดีกว่านะฮะไม่รู้ว่ามันพอที่จะได้หรือเปล่านะฮะสำหรับตัว scatter โอ้โหตัวนี้นะฮะ อ่ะแต่ขอยังได้อยู่ โอ้โหจะได้รอบสองก็ไม่ได้นะฮะตัวนี้อ่าจัดไปคูณสอง นั่นแหละสวยตัวนี้แปดร้อยจัดไปเลยนะฮะรอบนี้ โอ้โหมา จะได้อีกไหมเนี่ยนะฮะรอบนี้ อ่ายังไปเรื่อยๆกันอยู่นะครับโอ้โห scatter อ่าสวยงามนะตัวนี้หนึ่งร้อยหกสิบบาท นั่นแหละสวยนะฮะคูณสองจัดไป โอ้โหคูณสามเราไม่ได้นะฮะ อ่าสามร้อยบาทโอ้โหมาลุ้น scatter ดีกว่า ยังไม่มานะครับ โอ้โหตัวนี้ห้าร้อยบาทจัดไปเลยนะฮะรอบนี้ อ่าสวยงามบนล่าง โอ้โหไม่ได้อีกนะฮะ นั่นแหละสวยหกสิบบาท ได้อีกไหมไม่ได้อีกโอ้โหรอบนี้ อ่า โอ้โหมา รอลุ้นตัว scatter นะฮะไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือเปล่านะเพราะว่าในเกมนี้ก็เป็นอีกเกมหนึ่งนะฮะที่ scatter ค่อนข้างที่จะออกช้านิดนึงนะแต่เวลาออกมาแต่ละรอบก็ ค่อนข้างที่จะจ่ายดีนะฮะสำหรับในเกมโจรสลัดนี้นะครับ รอบนี้ผมไม่มั่นใจนะว่าผมจะได้หรือเปล่านะแต่ผมก็จะลองแบบวัดดวงดูแล้วกันนะฮะ โอ้โหนั่นแหละสวยมาลุ้น scatter กัน ไม่ได้นะได้เป็นตัว A แทนนะครับ โอ้โหได้เพียงแค่คูณสองเนาะ นั่นแหละสวยตัวนี้มาอีกรอบนึง ไม่ได้นะฮะโอ้โหตัวโจรสลัดมาทั้งหมดสองตัว อ่าตัวนี้สวยงามจัดไป ไม่ได้อีกแล้วนะฮะ อ่ะเดี๋ยวกดไปกันเรื่อยๆดีกว่านะฮะรอบนี้รู้สึกว่าจะหนืดๆนะฮะ ผมไปแบบด่วนๆเลยก็แล้วกันนะสำหรับในรอบนี้นะครับ นั่นแหละสวยหนึ่งร้อยสามสิบ โอ้โหรอบสองคูณสองก็ไม่มานั่นแหละมาขอตัวคูณสอง โอ้โห scatter มาแล้วสองตัวโอ้โหนะฮะ จะได้อีกสักตัวหนึ่งก็ไม่มาเนาะ นั่นแหละสวยตัวนี้นะหกร้อยจัดไป ยังได้อยู่นะฮะคูณสองต่อไปคูณห้า เอ้ยยังได้อยู่นั่นแหละสวยจัดไปอีกรอบนึงโอ้โหไม่ได้แล้วนะฮะได้มาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ นะครับ อ่ายังไปเรื่อยๆกันอยู่นะครับรอบนี้ ก็ถือว่ายังพอจะเก็บตัวเล็กๆตัวเล็กๆตัวเบาๆได้อยู่นะฮะอู้ scatter สองตัว ก็ถือว่ายังบวกตัวเล็กๆอยู่นะฮะก็ถือว่ายังพอที่จะ วัดดวงได้อยู่นะฮะสำหรับในเกมนี้นะ มานั่นแหละสวยตัวนี้เต็มแผงนะฮะ โอ้โหรอบนี้ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบ บาทไปเลย ยังได้อยู่นะครับ ก็ถือว่ายังไปแบบเรื่อยๆอยู่นั่นแหละสวยตัวนี้ อ่าไม่ได้อีกนะฮะคิดว่าจะมาต่อรอบที่สอง ไม่ได้นะฮะรอบนี้รอบเดียวจบ โอ้โห scatter นั่นแหละอีกหนึ่งตัวโอ้โหตัวนี้เต็มแผงไปเลยห้าร้อยสามสิบนั่นแหละสวยตัวนี้ หนึ่งพันสามร้อย โอ้โหนะฮะ เข็มทิศนะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆยังได้อยู่คูณห้า โอ้โหรอบนี้บวกไปที่ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะฮะถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะรอบนี้ อ่ะยังไปต่อนะฮะรอบนี้ผมก็จะรอลุ้นตัว scatter นะ ไม่รู้ว่ามันจะพอที่จะเข้าหรือเปล่านะฮะ อ่าคูณสอง นั่นแหละสวยตัวนี้ สองพันสามร้อยสี่สิบ คูณสามโอ้โหจะได้คูณห้าก็ไม่มา แต่ว่าจะได้อีกสักตัวหนึ่งนะฮะ นั่นแหละจัดมาอีกรอบ ไม่ได้นะครับรอบนี้ อ่ะยังไปเรื่อยๆกันอยู่นะครับรอบนี้สองร้อยสี่สิบอ่า จะได้อีกไหม มาขอตัวคูณสอง ยังได้อยู่นะฮะเรียบร้อยตัวนี้สวยงาม นั่นแหละสามร้อยสิบบาท โอ้โหเดี๋ยวรอลุ้นตัว scatter กันดีกว่านะฮะ ก็ถือว่าแจกแบบค่อนข้างดีอยู่นะจัดๆอยู่นะครับถือว่า พอได้อยู่นะฮะถือว่าจะไม่ใช่ตัวใหญ่มากแต่ก็ยังพอที่จะ อ่าบวกกับเอาทุนกลับมาคืนได้บ้างนะครับ นั่นแหละตัว เค โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบบาทรอบนี้ อ่า คูณสองไม่ได้นะครับรอบนี้ โอ้โหรอบนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาท อือหือรอลุ้นตัว scatter นะฮะ จะได้หรือเปล่าเนาะในรอบนี้ รู้สึกจะหวั่นๆอยู่นะฮะนั่นแหละสวยตัวนี้เต็มแผงมาลุ้นอีกตัวหนึ่ง scatter มา scatter มาโอ้โหไม่มานะฮะรอบนี้ เสียดายนะอุตส่าห์มาตั้งสองตัวแล้วนะครับ นั่นแหละสวยตัวนี้หนึ่งร้อยยี่สิบจัดไป โอ้โหนั่นแหละสวย สามพัน นะฮะ โอ้โหรอบนี้สวยจริงๆนะฮะ อ่ะไปต่อเนื่องนะฮะรอบนี้เป็นยังไงผมจะรอวัดดวงกับตัว scatter นะฮะไม่รู้ว่าผมจะได้หรือเปล่านะ แต่ผมจะลองวัดดวงไปสักระยะหนึ่งแล้วกันเนาะมาดูกันดีกว่าอ่ะขอปรับเป็นตัวธรรมดานะฮะรู้สึกว่ามันจะหนืดๆแล้ว ขอปรับเป็นตัวธรรมดาก็แล้วกันนะฮะ ไม่ต้องเล่นแบบ speed นะครับ อ่าตัวนี้สวยงามห้าสิบบาทคูณสองนั่นแหละสวยขอตัวที่สามมาไม่ได้นะฮะรอบนี้ โอ้นั่นแหละมาลุ้นตัว scatter กันดีกว่ารอบนี้ได้ไหมได้ไหมได้ไหมสุดท้ายสุดท้าย โอ้โหก็ยังไม่มานะฮะรอบนี้ถือว่า อืมนะก็ถือว่ายัง นิดนึงนะฮะ scatter ยังออกช้าอยู่นะ ผมว่ามันจะได้หรือเปล่า ไม่แน่นะฮะอาจจะมา หรืออาจจะไม่จะไม่มานะฮะ ตรงนี้บอกยากมากเลยนะเพราะว่าในเกมสล็อตอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดนะครับ โอ้โหหนึ่งร้อยสามสิบรอบนี้ อีกไหมไม่ได้ ไม่ได้แล้วนะฮะรอบนี้ โอ้โห สามสี่รอบติดแล้วนะครับรอบนี้นะฮะ โอ้ยตัวเดียว scatter ไม่ได้อีกแล้วรอบนี้ โอ้โหยาวๆไปเลยนะฮะ อุ้ย scatter สองมาลุ้นตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โหยังไม่มานะฮะ อืมตัวนี้เบาๆสามสิบบาท นั่นแหละสวยนะฮะตัวนี้ตัวโจรสลัด หนึ่งพัน จัดไป โอ้โหพอได้รอบเดียวแล้วมันไม่มาอีกเลยนะฮะ โอ้โหรอบนี้เป็นไง โอ้โห scatter จะมาหรือเปล่านะเนี่ย รู้สึกว่าจะเล่นนานแล้วนะฮะ ก็ลองวัดดูกันอีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนาะนั่นแหละสองตัวโอ้โหไม่ได้อีก เหมือนมันจะอยากจะออกนะผมอุ้ยตัวนี้ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ โอ้โหอะไรกันเนี่ย เต็มแผงนะฮะรอบนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆ โอ้โหนั่นแหละสองร้อยห้าสิบจัดไป โอ้โหยังได้อีกนะฮะรอบนี้ โอ้โหหมดแล้วนะฮะตัวนี้เป็น big win ไปเลยนะครับถือว่าโอ้โห ดึงกลับมาคืนได้บ้างนะครับสำหรับในทุนของเราที่ลงไปเท่าไหร่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะ โอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะรอบนี้ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ แต่ผมจะรอลุ้นตัว scatter นะไม่รู้ว่ารอบนี้จะได้ไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะฮะ โอ้โหสองตัวอีกแล้วนะฮะรอบนี้ มา อีกไหมไม่มานะครับ โอ้โหตัวเดียว ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ scatter นะฮะ แต่ก็หวังลึกๆนะฮะว่ามันน่าจะมาอยู่นะมาคูณสามไม่ได้ อ่าตัวนี้นะฮะมาคูณสองต่อ ไม่ได้โอ้โหต้องขอไปอยู่แถวบนสุดเลยนะฮะ นั่นแหละสวยคูณสองมา ไม่ได้นะครับ พอมันแตกแล้วมันก็ค่อนข้างที่จะหนืดๆนะผมดูดูแล้วนะฮะ ตอนนี้ไม่ลุ้นอะไรละรอตัว scatter นะ ไม่รู้มันจะได้หรือเปล่านะครับรอบนี้ อือหือคูณหนึ่งอยู่เลยนะฮะ นั่นแหละสวย รอบเดียวจบอีกแล้ว อ่ะก็ไปกันเรื่อยๆนะฮะสำหรับในรอบนี้นะ ไม่รู้มันจะมาหรือเปล่านะฮะก็ลองไปวัดดวงกันดูนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหยาวอีกแล้วนะฮะรอบนี้ นั่นแหละสวยมาลุ้น scatter กัน อีกหนึ่งตัวโอ้โหไม่ได้นะฮะ เหมือนจะอยากออกนะฮะแต่มันไม่มาเนาะ นั่นแหละเก้าสิบคูณสอง ยังได้อยู่มาขอคูณสาม ไม่ได้นะฮะได้เพียงแค่คูณสองมาลุ้น scatter กันดีกว่ารอบนี้โอ้ยไปแล้วนะฮะเมื่อกี้ โอ้โหนะฮะเสียดายตัวเมื่อกี้ มาแล้วแต่มันก็ไปแล้วนะฮะ เฮ้ยสองตัวโอ้โหอะไรกันเนี่ย จะได้ต่อเนื่องหรือเปล่านั่นแหละสวยหนึ่งร้อยคูณสองมายังได้อยู่ไปคูณสาม ไม่ได้นะฮะ อ่ะตัวนี้นะครับถือว่าโอเคคูณสองมา โอ้โหไม่ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวผมจะรอลุ้นตัว scatter เนาะอุ้ยตัวนี้ มาตัวนี้นะฮะจะได้หรือเปล่า scatter ขอเถอะ จัดมาอีกหนึ่งตัว โอ้โหไม่ได้เลยนะ แต่ดูๆมันเหมือนมันอยากออกนะฮะ อือหือ จะได้หรือเปล่าเนาะในรอบนี้นะฮะ ยังไม่มา เฮ้ยนั่นแหละลุ้นมาตัวนี้ เฮ้ยโอ้โหไปแล้วนะฮะ เอาอีกแล้วนะฮะรอบนี้ scatter แต่ยังเหลืออยู่นะ มาลุ้นนั่นแหละสวยตัวนี้หล่นมาจนได้นะครับ อ่ะมาลุ้นตัว scatter กันดีกว่านะฮะหมุนสิบรอบนะครับรอบนี้จะเป็นยังไงนะฮะผมก็จะพอแล้วนะฮะถือว่าเล่นค่อนข้างนานแล้วนะครับมาลุ้นกันดีกว่ารอบนี้สวย สามพัน จัดไปคูณหกโอ้โหรอบแรก สามพัน ยังได้อยู่นะฮะรอบนี้คูณคูณหกมายังได้อยู่นะฮะมาขอคูณเก้า ยังได้อยู่นะฮะอ่ะคูณสิบห้า โอ้โหอย่างนี้สวยงาม หกพันเจ็ดร้อยห้าสิบ โอ้โหนะฮะมารัวๆไปเลยนะครับรอบนี้ โอ้โหรอบนี้เป็น big win อีกแล้วนะฮะ เก้าพัน กว่าบาทเชียวนะนะฮะ รอบนี้โอ้โหสุดยอดจริงๆ เก้าพันสามร้อย นะฮะคุ้มค่ากับการรอนะฮะถือว่า พอได้พอได้นะฮะอ่ะมาลุ้นกันต่ออีกประมาณแปดตัวหมุนนะ ได้ไหมยังได้อยู่โอ้โห หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ รอบเดียวจบนะฮะ ขอสักคูณ สองสามรอบนะอ่า หนึ่งพันสองร้อย มาคูณหก ยังได้อยู่นะครับไปคูณเก้า ยังได้อยู่นะรอบนี้โอ้คูณสิบห้า ยังมาอยู่นะครับรอบนี้ถือว่า โอ้โหสุดยอดจริงๆ big win อีกแล้วนะฮะในรอบนี้ โอ้โหบวกแบบจัดจ้านจริงๆนะฮะ คุ้มค่ากับการรอ หกพันสามร้อย อ่าจัดไปอีกสามตัวหมุนนะ เดี๋ยวหมดรอบนี้ผมพอแล้วนะฮะไม่เล่นละถือว่าบวกแล้วนะครับยอดตัวนี้บวกมาอยู่ที่ สองหมื่น กว่าแล้วนะฮะ นั่นแหละสวยมากคูณหก ไม่ได้นะฮะ อ่าตัวนี้คูณหกมายังได้อยู่นะครับรอบนี้ โอ้โหจบไปแล้วอ่าโอเคนะฮะถือว่าเราก็มาตีท้ายครัวได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะฮะก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ฝากเพื่อนนะฮะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ยังไงเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะฮะคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ